ยืนรอเพื่อน
โมกให้แล้วนะ
<laughs>
ตกกันเอง
หมอ
มกได้แต่ห้ามดูด
<laughs> เออเดี๋ยวเสียว
อี
ผมว่าข้อเสียคือมันบังเวลามันยืน
แตก แตก
ก็ได้
บึ้ม
มันยืนทาง
มันมันยิงถังระเบิดไหม
เมื่อกี้รูดไม่ได้หน้าจอ
อืมไม่แน่ใจ เล่นเนียนจาน
รูดปลื้ดหมดเลย
เจอพี่โดมยืนเนียนด้วย
ถ้าร้อยยี่สิบอะผมพอรูดได้นะแต่แปดสิบไม่ไหว
บนรถ
มีเทปกาวนะ เก็บละ
เดี๋ยวเนี่ยอยู่บนรถกัน
แต่ปรับของกลางปรับของพี่บ้างดิ
แต่ไป แต่ก็ แค่ค่าจอวิ่งผมก็ภูมิใจแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่าไป
น่าจะไม่โดนสไนจากบนเขานะ มีมีอะไรไหมข้างบนอ่ะ มีอะไรเปล่าข้างบนอ่ะ
สรุปวันนี้ไม่ได้เล่น
<laughs>
ไม่มีอะไรครับ
พี่น่าจะ
ตาม
ไม่มีอะไร
เนียน
สัญญานะ
หลับเด็กก็หลับ
<laughs>
แก้ได้ พี่ว่าแล้วเป็นบั๊กของอันนี้แน่เลย
เวอร์ชันใช่ไหม
มีอะไรเปล่าข้างบนอ่ะ นกน้อยนกน้อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันแก้อัปเดตก่อนรอมันอัปเดตเวอร์ชันหน้า
ใช่
ทำไมกูรู้สึกเขียวๆวะ
อัปเดตหมดแต่ว่าเก็บเวอร์ชันนี้
เขียวหลังเข้าเนี่ยไม่เขียวหน้าเข้าหรอก
ถ้าสมมติมันยังถ้ามันยังเป็นอยู่ก็
เดี๋ยวผมลงแฟลชไดรฟ์
ถ้ามันยังเป็นอยู่ก็ รู้เลย
ตรงที่เรามานะตรงนั้นนะ
ขอบวงพอดีเลย
ต้องมีแพทมาแก้อยู่แล้ว
เต้มีคนมาเต้
เสียงใครบิดแต่ อันนี้อยู่แมปเดียวกันเปล่าวงที่เท่าไหร่อ่ะตรงนั้นอ่ะ
วันนี้แก้คอมทั้งวันเลย
ง่วงจัดแล้วของเพื่อนเป็นไงบ้าง
มีรถมา
มันกำลังหาสั่งของพี่
มีรถมามีรถมา
อืมรู้แล้ว
เฮ้ยเงี้ย
รอก่อนรอก่อน
นั่นดิ
รู้แล้ว
ดีวานอยู่ไหม
หวานหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มีไหม
เนียนก่อนแป๊บ
อ๋อ
มึงจะมึงอย่าเพิ่งมาถามหา
นึง
รออาร์พี
การ์ดจอกูตอนนี้เยอะ
เนี่ย แม่งเอ้ย
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่คือรู้เลยใช่ไหมพี่ตัวเลขคม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมันเจ็บโคตรเจ็บ
เจ็บหมดแล้วเจ็บหมดแล้ว
โอ๊ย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 มันซ้ำเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สวยสวยโอ้ชานมไม่รอด
มีว่ามีมาขายน้อง
โอ้
แม่งรีบซ้ำเลยอะ
ใช่ใช่ มันเสียเหลี่ยมไง
ไอ้เมื่อกี้ ชื่ออะไรวะที่เข้ามา
ของเขาก็ไม่ฟิตเหมือนกันกับเรามั้ง
airdrop airdrop
มาแต่
อืม
การแก้รู้เลยไม่ได้เล่นเลยออกไปเลย
เออ อะไรนะดิสดิสชื่อดิส
ดิชดิช
กูลืมไปปะเนี่ย
โคตรยากเนี่ยโคตรยาก
เมื่อกี้แม่งยิงไม่ตาย
เรียกไม่ยากหรอกแต่จำยาก
ชานมไม่น่าเปิดตัวเลยเมื่อกี้มุมเราเนียนมาก
ไม่มันมันกำลังจะชุบไงเลยวิ่งขึ้นไปยิงได้อีกตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ผมคุมไม่อยู่แม่งโดนสอยโดนซอยเกือบเสียวอะเมื่อกี้ เออ
อันนี้
จะได้ให้น้องสั่งเลย เอาที่วานนี่แหละ
อืม
ที่ไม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 ่รู้ว่าอยู่ทิศไหนไง
ร้อย
รู้รู้ว่ารถมาประมาณตรงที่เราอยู่อะ
ร้อยร้อยสิบ ตอนนี้ น่าจะเป็นที่ setting ยังไม่ดีเท่าไหร่
อ้อยอ้อย
เฮ้ยหัวโยก
รถมา
โอเคอ๋อมันไปโซน airdrop
ชิบหายแล้วสลิงพลาด
ไม่เป็นไรเจนเล่นข้างล่างก็ได้
ผมปิดเสียงเลยนะ
ไปแอบในรถไปแอบในรถไปแอบในรถ
ผมปิดเสียงอะ
โอ้ยเฮียรถโล่ด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมผมมันโยกวะพี่
ฟรีฟรีฟรี
เฮ้ยทำไมพี่ลื่น
ฟรีไว้ airdrop
หัวมันโยกอะเวลายิงอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมี snipe เคาะ เคาะเฉียวหัวน่าจะฝั่งนี้
ระวัง อ่าแน
รู้แล้วทำไมเวลาพี่ยิงแล้วหัวมันโยก
่ หลังต้นไม้
แป๊บนึงคันจมูก
เป็นเพราะฟิสิกส์แน่เลย
ขนแมวเข้าปากไอ้ยขน
หลัง airdrop เลย
ไม่ได้เปิดฟิสิกส์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่หัวโยกพี่
ชื่อหัวโยก
เอารถตามไป
ใช่หัวโยก
ระวังสไน
มี snipe เคาะผมไหม
พี่ลองเปิดฟิสิกส์
หัวโยก
ระวังสไน
snipe จุ๊บไปแถวนี้
ทำไมพี่
แป๊บแป๊บขอเติมยา
เฮ้ยทำไมมันลื่นจังวะ
ไม่ไม่
มีสองตัว
สไนบนเขาตัวหนึ่งอ่ะ ที่คม เอ็นดับเบิลยู
ครับ
สามสี่ห้า นั่นแหละ
โอเคโอเคแค่ไว้ไว้ผมตุ๋ย
ยิงผมยากอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่ อย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่
ไม่โดนหัวได้ไงวะกระสุน อุ้ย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 ระเบิดเปลี่ยนเหลี่ยมนะเปลี่ยนเหลี่ยมนะ ฉีกมุมนะ
โอ้ย
อุ้ยหัวโยก
โอ้โห
พี่ทำไมผมมันโยกวะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ๋อทำไมยิงไม่โดนวะ
ใช่ใช่ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมยิงไม่โดนเหมือนกัน
พี่ อ๋อ
น็อกให้กูเถอะ
แต่ผมตั้งฟิสิกส์หัวไม่
รอรอ
ยิงโดนตั้งหลายเม็ด
โยกนะพี่ เจอน้อยหัวหัวโยกอะ
แล้วเป็นที่เซิร์ฟนี้วะ
แต่มันยิงไม่โหดนะ
ธรรมดามันมากกว่านี้ไง
ใช่
โหโยกจริงพี่
ใช่ยิงไม่โดนมันเนี่ย
ไม่ยิงโดนไม่ตายไปอ่ะ
มีตัวปลาเข้าบ้านนี่คม
ก็รู้แล้ว
เปลี่ยนเหลี่ยมเลยก็ได้ฉีกมุมฉีกมุมผมรออยู่
เข้าบ้านหลังกลาง ไม่มันมีตัวขึ้นมาข้างบนไม่รู้ว่ามัน
ผมปาควันเล่นนะ
หัวโยกอะ
มันร่อนมันร่อนช่วยเพื่อน ตรงนี้ตรงนี้ระวัง
ระเบิด อ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มี
ตรงไหนมาร์กหน่อย
เป็นไงพี่ฟิสิก
ไม่ใช่เฮีย
หลังหิน
ล้างนี่ล้างนี่ล้างนี่
ศพปิว
หลังหิน
มันอะมันมือ
แล้วมันมีตัวในบ้านด้วยนะ
เห็นศพปิวอะ
ตัวในบ้านออกมาแล้วตัวในบ้านออกมาแล้วพี่คมมันยิงฟรี
ผมแดงนะ
ถึงจะหักถึงกับบอส
อยู่บนล่างบนล่างตาย
หมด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 
เฮีย
หมดแล้ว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 
โอเคสวยสวยหำ กระสุนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราสองคนเราขึ้นฮอเลยก็ได้ แล้วกูเก็บของทำไมเนี่ย
เอา
ไอ้
จะเล่นต่อใช่ไหม
ยิงไม่โดน
เออกระสุนหมดเลยนะเขียวหมดเลยนะสเปรย์ไม่โดนเฉยเลย
หัวแข็งเอา
สเปรย์หน้าตายมากเลยแตกเองอะขี่รถเข้าฮอแล้วก็ได้ โอ้อะไรวะ
พี่เคยซ้อมบอทนะ
เดี๋ยวเอา
ก่อนเล่นอะ
เดี๋ยวก็สลิง
คลิปนี้แม่งได้ขึ้นแน่ๆแหละ
ยังมีคนเลย
เออ คลิปนี้น่าจะได้ลงอยู่เพราะว่าแบบยิงไม่โดนได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย